พายุรุนแรงและฟ้าหมนใจที่หนาวสั่น ท่ามกลางฝนกระหน่ำ ได้เพียงมองผ่านน้ำตาอยู่ใต้ฟ้าที่ดูเป็นสีดำไม่เห็นแสงใด ส่งทางให้ฉัน ก้าวไป แล้วเธอก็มาทำให้แม่หมอกจางหายเพราะเธอเข้ามา เป็นความหมายหลุดหัวใจดวงหนึ่งที่มันเกือบแหลกสลาย เพราะเธอ เธอคนเดียวมาเปลี่ยนให้ใจมีความหวัง เธอคนเดียวมาปลดปล่อยฉันจากความรักคนหนึ่งให้ยืนได้อีกครั้ง ด้วยรักแท้ของเธอ เธอคนเดียวมาปลอบโยนใจที่อ่อนล้า เธอมาเป็นดังฟ้าที่สดใสทุกสิ่งฉันได้ผ่านไป ด้วยมือของเธอ สวัสดีด้วยนะครับ เย้ สวัสดีขวา สวัสดีซ้าย เพราะเธอมาทำให้แม่หมอกจางหายเพราะเธอเข้ามา เป็นความหมายหรือหัวใจดวงหนึ่งที่มันเกือบแหลกสลาย เพราะเธอ เธอคนเดียวมาเปลี่ยนให้ใจมีความหวัง เธอคนเดียวมาปลดปล่อยฉันจากความรักคนหนึ่งให้ยืนได้อีกครั้ง ด้วยรักแท้ของเธอ เธอคนเดียวมาปลอบโยนใจที่อ่อนล้า เธอเป็นดังฟ้าที่สดใสทุกสิ่งฉันก้าวผ่านไป โอ้ ด้วยมือของเธอ เพราะเธอที่ทำให้ใจมีความหวัง เพราะเธอที่ทำให้ฉันยืนได้อีกครั้ง เปลี่ยนแปลงทุกๆอย่างด้วยมือของเธอ สวัสดีครับ สวัสดีด้วยนะสวัสดีอีกทีนะครับ ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนเลยนะครับผมเต้ธีระนะฮะหรือว่าเต้ The Star 10นะครับวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากได้มาร้องเพลงให้กับทุกคนได้ฟังหน้าที่แห่งนี้นะครับแล้วก็ได้มาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้ง 19 คนที่ประกวดในวันนี้ด้วยนะครับก็ได้ข่าวว่าเป็นงานที่แบบมีคนจัดฟันเยอะมากนะไหนใครจัดฟันบ้างครับยกมือหน่อยฮะข้างหน้าใครจัดฟันบ้างยกมือหน่อย ไม่มีใครจัดเลยใช่ไหมนี่ไงไหนยิ้มนี่ยิ้มนี่ ไม่เห็นเหล็กเห็นแต่ฟันนะฮะ <laughs> นะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องๆต่อไปนะครับอยากให้น้องแบบประสบความสำเร็จต่อไป ในงานที่ตัวเองรักนะในงานที่ตัวเองชอบนะครับวันนี้ก็มีเพลงสนุกๆอีกหนึ่งผลงานเพลงอะไรกันนะครับมาลองให้ฟังนะก่อนที่จะส่งต่อไปน้องกันนะครับ ร้องได้ช่วยกันดิ อ้าวโบกมือด้วยเฮ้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  ทุกเช้าบนเตียงนอนยังกอดหมอนไม่ยอมตื่นใจมันอยากจะฝันต่อ ฝันสวยๆที่มีกันฝันของฉันที่มีเธอเธอเท่าไรก็ไม่พอ ก็คิดถึงเธอคิดถึงทุกลมหายใจเธอรู้ไหมหายใจไม่ค่อยทัน เธอเป็นคนทำให้ใจของฉันเต้นแรงขนาดนั้นได้ยังไง ความคิดถึงมันสุขสนทำให้คนคิดถึงกันหยุดไปไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้ความคิดถึงมันคับใจทำให้ฉันคิดถึงเธอหยุดใจไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้ เย้เย้เย้ ฉันไม่รู้หัวใจเธอนอนละเมอเป็นชื่อใครฉันไม่กล้าจะถามหรอก ไม่คิดถึงฉันก็ดีไปถ้าไม่ใช่ก็แย่เลยเธอไม่ต้องเฉลยหรอก ก็คิดถึงเธอคิดถึงทุกลมหายใจเธอรู้ไหมหายใจไม่ค่อยทัน เธอเป็นคนทำให้ใจของฉันเต้นแรงขนาดนั้นได้ยังไง ความคิดถึงมันสูงส่งทำให้คนคิดถึงกันหยุดไปไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้ ความคิดถึงบังคับใจทำให้ฉันคิดถึงเธอหยุดใจไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้ห้ามหัวใจไม่ได้เลย yeah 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 yeah. อ้าวปรบมือพร้อมกัน ความคิดถึงมันซุกซนทำให้คนคิดถึงกันหยุดมันไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้ความคิดถึงบังคับใจทำให้ฉันคิดถึงเธอหยุดใจไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้ ทำให้คนคิดถึงกันหยุดมันไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้ความคิดถึงบังคับใจทำให้ฉันคิดถึงเธอหยุดใจไม่ไหวทำไม่ได้ทำไม่ได้ โอ้ฉันบ้าคิดถึงเธอโอ้ฉันบ้าคิดถึงเธอโอ้ฉันบ้าคิดถึงเธอฉันบ้าคิดถึงเธอ ขอบคุณครับ นะอย่างที่บอกกันไว้นะครับอย่างที่บอกกันไว้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมไม่ได้มาคนเดียววันนี้พาน้องชายสุด love มาด้วยน้องชายสุดรักของผมคนนี้นะ บอกว่า เป้าที่เด้งกระจายมากพูดเลยว่าเขาจะมาเด้งเป้าที่แห่งนี้นะฮะ น้องกั้งคาวาอี้นั่นเองนะครับ ไหนขอเสียงกั้งคาวาอี้หน่อยแล้ว นะอ่ะไปสนุกกับน้องกั้งกันเลยครับ